นักเรียนนะคะ ก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องการเขียนแทนจำนวนปริมาณที่มันไม่ถึง1ในรูปแบบของเศษส่วนใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนนี้เราเรียนในเรื่องของการเขียนแทนจำนวนที่ไม่ถึง1ในรูปของอะไรเอ่ย
ทศนิยม
เศษส่วนกับทศนิยมเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กันนะ เราสามารถเปลี่ยนจากเศษส่วนเป็นรูปแบบของอะไรได้คะ
ทศนิยม
ทศนิยมได้อะตัวอย่างความสัมพันธ์นะคะ การเปลี่ยนจากเศษส่วนเป็นทศนิยม เราเรียนมาแล้วทั้งเศษส่วนที่เป็นตัวส่วน10ได้ทศนิยม1ตำแหน่งใช่ไหมตัวส่วนร้อยทศนิยม
สองตำแหน่ง
2ตำแหน่งและตัวส่วน 1,000 ได้ทศนิยม 3 ตำแหน่ง
สามตำแหน่ง
เดี๋ยวพ่อจะมีโจทย์ให้แล้วก็มาลองดูซิว่าเพื่อนๆจะสามารถตอบกันได้ไหมตัวอย่างข้อแรกเลยนะคะ เศษ6ส่วน10ใครอยากอธิบายบ้างเศษ6ส่วน10สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่พี่ละภพครับ
0.6ครับ
ได้ 0.6 นะคะ เพราะว่า ตรงนี้แทนสิ่งที่ไม่ถึง1เนาะงั้นเศษ6ส่วน10เท่ากับ 0.6 ส่วนเป็น10ทศนิยมกี่ตำแหน่งเอ่ย1ตำแหน่ง โอเค ข้อต่อไป ธนกิจค่ะ ไม่ถึง1เนาะงั้นจำนวนนับข้างหน้าหน่วยเป็นเลขอะไร เป็น0ส่วนเป็น100ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ
สอง
2ตำแหน่ง2ตำแหน่งหมายความว่าหลังจุดตัวนี้มี2ตัวเนาะ กลายเป็นอะไรเอ่ย 0.77 นะคะ
7
ต่อไปนะคะ เศษ777ส่วน 1,000 ตรงนี้หลักหน่วยไม่ถึง1ใส่เลขอะไร
โอ้ 0
0 ใครจำได้บ้างว่าทศนิยมตำแหน่งที่1คือหลักอะไร
หลักส่วน10
หลักส่วน10เยี่ยมมากตำแหน่งที่2คือหลักอะไรคะ
หลักส่วนร้อย
แล้วตำแหน่งที่3คือหลักอะไร
หลักส่วนพัน
เห็นไหมคะแค่ ส่วนเป็นพันจึงมีทศนิยม3ตำแหน่งได้ออกมากลายเป็น 0.777 โอเคนะคะ
7 7
ต่อไปนะคะ เศษ3,125ส่วน 1,000เอ๊ะจะเขียนเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่เอ่ย
3 3
3
3.0 3.1
1
2 5
โอเค ตรงเนี้ยตบมือให้วิวหน่อยนะคะลุ้นถูกหรือเปล่าอ่ะตบมือให้เนี่ย
ถูกครับถูกครับ
ใครอธิบายได้ที่มาที่ไปยังไง ธนกิจอธิบายฟังหน่อยลูกทำไง
หารแยกกันแล้วก็
เอา 3,125 หารด้วย 1,000 ได้กี่ครั้งคะ ได้3ครั้งคือการเปลี่ยนจากเศษเกินไปจำนวนคละก่อนใช่ไหม
ใช่
เปลี่ยนจำนวนคละได้3ครั้งเหลือเศษเท่าไหร่เอ่ย เศษ
125
125 ส่วน
ส่วนพัน
1,000 งั้นจำนวนนับ3ข้างหน้าตรงนี้ก็คือหลักหน่วยนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จำนวนนับตัวแรกคือหลักหน่วยที่เหลือก็เป็น3ตำแหน่งแบบนี้เนาะพอได้ไหม โอเคขอข้อสุดท้ายสังเกตเนี่ย ให้สังเกตเนี่ยตัวเลขสังเกตนะ สังเกตนะ พอส่วนมัน10เลขเหมือนเดิมเลยเลข6นับมา1ตำแหน่งเติมจุดเห็นปะ เห็นไหม1ตำแหน่งเติมจุด พอเป็น2ตำแหน่ง77ใส่77นับมัน2ตำแหน่ง1 2เติมจุดข้างหน้าใส่อะไร ใส่0พอเป็นตรงนี้ส่วนเป็นพัน3ตำแหน่งใส่777นับมา1 2 3เติมจุด ข้างหน้าใส่0พอเมื่อกี้
ทำได้เยี่ยม 3125
เมื่อกี้ก็อาจจะใส่เป็น3125แต่ส่วนเป็นพันทศนิยม3ตำแหน่งใช่ไหมคะ รับมา1 2 3เติมจุดข้างหน้าก็กลายเป็นเลข3เหมือนเดิม งั้นเดาซิข้อนี้ ข้อนี้อ่ะธาดา
234.56
อะไรนะคะ
234.5
234.56ใช่ไหมคิดว่า
ได้
งั้นเอาเทคนิคเมื่อกี้เนาะ เลขเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
2 3 4 5 6แต่เป็นส่วนร้อยทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ
สอง
2ตำแหน่งนับ1นับ2เติมจุดทีนี้คำถามคือ
จุด
ตรงเนี้ย อ่านว่าอะไร ขอคนอ่านให้ฟังหน่อย ขอคนอ่านเสียงดังฟังชัด ขอคนอ่านเสียงดังฟังชัดให้ฟังหน่อยว่าตรงนี้อ่านว่าอะไรมีคนอื่นตอบได้ไหม อ่ะใครที่ยังไม่ได้ตอบอ่ะชาคิมอ่านว่าอะไรครับ
234.56
234.56อ่ะม่อนมาเขียนนะเลขตรงนี้นะคะ เนี้ยเพื่อนๆอ่านว่า
3 4.56
234.56 ด้านหน้าคือจำนวนนับใช่ไหมถ้านึกเป็นภาพก็อาจจะมีทั้งหมด234เต็มๆแต่ตรงนี้เป็นรูปของทศนิยมแทนสิ่งไม่ถึง1ใช่ไหมคะ ครูอยากจะรู้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันอยู่หลักเดียวกันหมดเลยปะ เลข2ตัวด้านหน้าตัวนี้เดาซิว่าอยู่หลักอะไร เราอ่านว่า200ใช่ไหมคะก็ต้องอยู่หลักอะไร
ร้อย
อยู่หลักร้อยโอเค อยู่หลักร้อย คำถาม2ตัวนี้เมื่ออยู่หลักร้อย ทำให้2ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่เอ่ย
200
มีค่า200จำเรื่องค่าเลขโดดได้ไหม เลขโดดอะไรก็แล้วแต่อยู่หลักนั้นก็จะมีค่าตามหลักใช่ไหม คะ2อยู่หลักร้อย2มีค่า200ถ้า3อยู่หลักร้อยอ่ะ
มีค่า 300
3ตัวนั้นก็มีค่า300ฉะนั้นเลขแต่ละตัวจะมีค่าตามหลักที่เขาอยู่
ร้อยบาท
ทันไหม
ทันกับ
วันที่2กันนะคะต่อไปเลขอะไรเอ่ยถัดลงมา
สาม
สังเกตว่าถัดมาด้านขวาเนี่ยเลขมันจะมีค่าเป็นไงเรื่อยๆเดาซิน้อยลงเลข2แล้วต่อไปเลข3ค่ะ3อยู่หลักอะไรเอ่ย
น้อยลง 10
อยู่หลัก10นะคะเพราะเราอ่านว่า30ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
3อยู่หลัก10 3ตรงนี้จะมีค่าเท่าไหร่เอ่ย
30
มีค่า30นะคะต่อไปเลขอะไรเอ่ยคะ
สี่
4อยู่หลักอะไร
หลักหน่วย
หลักหน่วย
10 100 1,000
ส่วนตัวนี้จึงมีค่า
สี่
4นะคะ
ค่าแค่
ต่อมาคือเลขอะไร ถัดมา
ห้า
5ตัวนี้เป็นทศนิยมตำแหน่งที่
เอ้ยหนึ่ง
1หลังจุดตัวแรกเราเรียกว่าทศนิยมตำแหน่งที่1 5ตัวนี้อยู่หลักอะไรคะ หลักอะไรคะ
หลักส่วน
ถ้าจำได้คือมันมาจาก5ใน10ใช่ไหมคะมันคือเศษ5ส่วน10มาก่อนถูกต้องไหมงั้นเขาจึงมีชื่อหลักว่าหลักส่วน10นะคะ คำถาม5ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่เอ่ย
50 5
มีค่าเท่าไหร่มีค่า5หรอ
50 50ครับผม
มีค่า50 50ก็ต้องอยู่หลัก10สิ เมื่อกี้เราบอกว่าอยู่หลักส่วน10ใช่ไหม5มีหลัก5อยู่หลักส่วน10 5ก็เลยมีค่าเศษ5ส่วน10นั่นเอง
5
เศษ5ส่วน10ตรงนี้
จุด 5
หรือเท่ากับอะไรเองคะ 0.5 นะคะทันไหม5มีค่า 0.5 ต่อไปเลขอะไรเอ่ย
6
6 6เป็นทศนิยมตำแหน่งที่อะไหรคะ
2
ตำแหน่งที่2มาจากชื่อหลักชื่อว่าอะไรเอ่ย
หลักส่วนร้อย
หลักส่วนร้อยให้เด็กนึกภาพออกมาคือ6ช่องจากทั้งหมด100ส่วนของ1นะคะ6ตัวนี้อยู่หลักส่วนร้อย
ค่ะ
6ตรงนี้ก็คือเป็นมีค่าอะไรมาก่อนคะเศษ6ส่วน
10
เศษ6ส่วน
ร้อย
100งั้น6ตัวนี้จะมีค่ามาเท่าไหร่คะ
0.06
0.06ทันไหม งั้นออกมาทั้งหมดนี้พอเรามารวมกันเลยกลายเป็นอะไรท่านเอง พอทั้งหมดนี้มารวมกันเลยกลายเป็นจำนวนด้านบนเท่าไหร่คะ เท่าไหร่เอ่ย
234.56
234.56คำถามคือ แสดงว่าถ้าเราเอาทั้งหมดนี้มารวมกัน อ่ะลองดูซิ234.56นำมารวมกันจะเป็นจำนวนด้านบนใช่ไหม เอ๊ะใครจะออกมาลองตั้งบวกให้KruMonดูซิรวมกันได้ยังไง หลักการรวมกันน่ะการบวกกันหลักสำคัญคือเรื่องอะไรรู้ไหม หลักต้องเป็นยังไงกันคะ
ตรงกัน
หลักต้องตรงกันทันไหมหลักต้องตรงกันเอามาลองดูอ่ะKruMonจะลองตั้ง200ขอคนมาตั้ง30ให้หน่อยสิ มีไหม
โน่ด้วย
โอเคเพื่อนเขียนหลักตรงกันไหม
ตรงครับ
ขอบคุณค่ะม่อนขออนุญาตเขียนเข้มขึ้นนะให้เข้มเข้ม30อ่ะขอคนเอามาเขียน4ให้หน่อย อ่ะ โอเคเขียนเข้มดีมาก ขอคนเอามาเขียน 0.5 ให้หน่อยสิ
มั่ว มั่วอะไร ปาปาปาจะได้
โอเค
เออมันก็ถูกอยู่แล้ว
ขอคนเอามาเขียน 0.06 ให้หน่อยสิ
ไม่ใช่ไอ้นู่น อื้อหือบอกเอ๊ะเลย
โอเค ขอบคุณค่ะทีนี้ถ้าเรานำทั้งหมดมาบวกกันบวกกันทีเดียวเลยได้ไหม
ได้
การบวกสามารถบวกทีเดียวกันได้เลยเนาะ
ได้
เอ๊ะลองสังเกตซิว่าหลักตรงกันหรือยัง
ตรงกันแล้ว
ตรงนี้หลักหน่วยทั้งหมดเลยใช่ไหม
ได้
หลักหน่วยของทศนิยมตัวนี้คือเลข0กับเลข0ทันไหมคะ ส่วนตรงนี้คือหลักอะไรชื่อว่าหลักอะไรคะ
ส่วน
หลักส่วน10ข้างบนมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีจริงๆแล้วมันคืออะไรนั่นเองคะ คืออะไรนั่นเองคะไม่มีจริงๆเราสามารถเขียนเป็นรูปของทศนิยมได้เท่าไหร่คะ4จุดอะไรเองคะ4.0
ศูนย์
30จุด
ศูนย์
200จุด
ศูนย์
แล้วก็ 0.06 อ่ะมาเขียนชัดเจนขึ้นนะตัวใหญ่มาก
โอ้
อ้วนมากโอเค เด็กๆลองสังเกตสิทั้งหมดเนี้ยมันมีอะไรที่มันตรงกันแนวเดียวกันเลย
ศูนย์
ตัวจุดทศนิยมเห็นไหมคะ เห็นตัวจุดทศนิยมไหม ตัวจุดทศนิยมมันเป็นการแบ่งระหว่างจำนวนนับกับจำนวนที่มันไม่ถึง1งั้นเวลาเราตั้งการบวกทศนิยมหลักสำคัญอีกหนึ่งข้อนอกจากหลักตรงกันแล้วข้อสังเกตคืออะไรนั่นเอง ข้อสังเกตคืออะไรนั่นเองคะ
ศูนย์
ตัวอะไรคะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
จุด
ตัวจุดทศนิยมมันต้องเป็นยังไง
ตรง
มันต้องตรงกัน
กัน โน
ต้องตรงกันถึงจะเริ่มบวกกันได้ลองบวกเลยค่ะได้เท่าไหร่เอ่ยตรงนี้ได้เท่าไหร่คะ ได้6หลักส่วน10ได้เท่าไหร่คะ
ห้า
ได้5เติมอย่าลืมเติมอะไรด้วย
จุด
เติมจุดหลักหน่วยได้เท่าไหร่
สี่
ได้4หลัก10ได้เท่าไหร่คะ
สาม
หลักร้อยได้เท่าไหร่
สอง
ออกมากลายเป็นด้านบนไหม
เป็นครับ
เท่ากันไหมคะ
เท่ากันครับ
งั้นตรงเนี้ย เหล่านี้เนี่ยนะ มันคือการเอาค่าของเลขโดดแต่ละตัวมาบวกกันใช่ไหม KruMon ขอเขียนเป็นตรงนี้ค่ะ 234.56 เกิดจากบอกKruMon หน่อยว่าจะขอเขียนเป็นแนวนอน เกิดจากอะไรบวกกันบ้างคะ
200 บวก 30บวก
200 บวก
บวก
4บวก 0.5บวก 0.06
0.5 0.6
แบบนี้เราเรียกว่านะคะ แบบนี้นะ
โอ้โห
เราเรียกว่าการเขียนในรูปของการอะไรคะ
กระจาย
การกระจายขอบคุณค่ะ
เสียงมันแหลมมากเลย
นั่นแสดงว่าการกระจายเกิดจากการเอาค่าของแต่ละตัวเอามาทำอะไรกันอยู่คะ
บวกครับ
เอามาบวกกัน โอเคเนาะ ยากไหม
ไม่ยากแต่เสียงมันแหลมมาก
หัวข้อนะคะ หาค่าเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ รู้จักเลขโดดปะ
จัง
เลขโดดเขามีเลขอะไรบ้าง
3 4 5
1 ถึง 9 แล้ว 0 ได้ไหม
ได้ครับ
แสดงว่าเลขโดดตั้งแต่เลขอะไรเลย 0 1
0 1 9
เลขโดดคือตัวเลขหนึ่งตัวนั่นเอง แต่เลขโดดตัวเนี้ยถ้ามันมารวมกัน มันก็กลายเป็นจำนวนขึ้นมาหนึ่งจำนวนใช่ไหม
เลขโดด
อย่างสมมติ22 เลขโดดสีแดงตรงนี้อยู่หลักอะไร
หลักสิบ
เลขโดดตัวนี้มีค่าเท่าไหร่
10 20
20 เลขโดดสีเหลืองตรงนี้มีค่าเท่าไหร่
2
เอาเลข 2 เหมือนกันนะ
ก็มันนั่นมันหลักกัน
ก็คนละหลักกัน
คนละหลักกันนะครับ
เลข 2 เหมือนกันแต่มีค่าต่างกัน เพราะว่ามันอยู่คนละ
หลัก
นั้นหลักทำให้เลขโดดนั้นมีค่าต่างกันเนาะโอเคนะคะงั้นเลขโดดขึ้น
ยังไงมันก็ต้องกลาง
ค่าของเลขโดดขึ้นอยู่กับหลักด้วย ทีนี้มันก็จะมีเลขจำนวนมาให้ แล้วเขาจะถามว่าเลขที่ขีดเส้นใต้เนี้ยมันมีค่าเลขโดดเท่าไหร่เข้าใจปะ
ได้ครับ
ตัวอย่างให้ข้อที่ 1นะคะ
โอ้ my god
จำนวนนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
32.164
32.164 คำถาม เลขโดดที่ขีดเส้นใต้ เลขโดดที่ขีดเส้นใต้ เลขนี้มีค่าเท่าไหร่ ใครตอบได้คะ สุชาดา
0.06
มีค่าเท่ากับ 0.06 หรือเราบอกว่ามันคือเศษ 6 จาก 100 เพราะมันมาจากทศนิยม 2 ตำแหน่งนั่นเอง พอได้ไหม พอได้นะคะ อ่ะ ต่อไป ข้อที่ 2
หัวยากยากแน่เลย
เลขที่ขีดเส้นใต้นี้มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่าไหร่
ค่ะ
มีค่าเท่าไหร่ เลขโดด ตอนนี้KruMonขีดเลขโดด 4 ใช่ไหม เลขโดดตัวนี้มีค่าเท่าไหร่คะ ขอทาดา เท่าไหร่คะ
0.4
เพราะว่าเป็นทศนิยมตำแหน่งที่1ใช่ไหมคะ
0
มีค่าเป็น 0.4 หรือเขียนเป็นเศษส่วนได้ไหม เท่ากับเท่าไหร่คะ เศษ4ส่วน
ร้อยส่วน 10
เศษ 4ส่วน
10
แล้วอันนี้เท่าไหร่อ่ะ 0.06 เศษ
10
6ส่วน
ส่วน100
จำไว้เสมอ ทศนิยม2ตำแหน่งมาจากส่วน
ร้อย
ทศนิยม1ตำแหน่งมาจากส่วน
10
ข้อที่3 1.698 เลขที่ขีดเส้นใต้นี้มีค่าเท่าไหร่ ใครไม่ตอบบ้างอยากจะตอบมีไหม บิวเท่าไหร่คะ
0.0 8
มันคือตำแหน่งที่3ใช่ไหมลูกเนาะ0ตัวอื่นมีค่าเป็น0หมดเลย 0.008 นะคะหรือเขียนเป็นเศษส่วนเท่าไหร่เอ่ยเศษ8ส่วน 1,000 โอเคประมาณนี้นะคะ ถ้างั้น ถ้าคุณครูถามว่าฟังดีนะ ฟังดีนะ ถ้าKruMonถามว่า ในบรรดา3จำนวนนี้ ในบรรดา3จำนวนนี้ เลขโดดที่ขีดเส้นใต้ข้อไหน ฟังดีนะ ในบรรดา3ตัวนี้ เลขโดดที่ขีดเส้นใต้ข้อไหนมีค่ามากที่สุด 0.4 กับ 0.08 4 ใน 10ถ้าเราจะลองเทียบกันนะอันนี้คือเศษ4ส่วน10ใช่ไหม เศษ4ส่วน10กำลังเปรียบเทียบอยู่กับอะไรคะ เศษ8ส่วนเท่าไหร่เอ่ย 1,000 ตัวส่วนเท่ากันยัง ตัวส่วนเท่ากันปะ
อย่าง
จำเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนได้ปะ
ได้ค่ะ
ต้องทำยังไงทำยังไงคะ
เท่ากัน
ต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากัน10คูณอะไรได้ 1,000 น่ะ
คูณ
10คูณ 100นะคะอันนี้คูณ100เข้ามาถ้าคูณ100กลายเป็น
ร้อย
1,000 ทันไหม งั้นตรงนี้4ก็ต้องคูณ100ด้วยกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย
400
เศษ400ส่วน 1,000 อ่ะฝั่งซ้ายเป็นยังไงกว่า ฝั่งซ้ายเป็นยังไงกว่า
มากกว่า
มากกว่าค่ะ ตรงนี้มากกว่าตรงนี้เนาะงั้นเราสังเกตง่ายๆเลย สังเกตง่ายๆนะคะว่าถ้ามันเป็นทศนิยมตำแหน่งที่1อ่ะมันจะมีค่ามากกว่าทศนิยมตำแหน่งที่อะไรคะ มีค่ามากกว่าทศนิยมตำแหน่งที่
2
และมีค่ามากกว่าทศนิยมตำแหน่งที่
3
พอเห็นภาพไหม โอเคนะคะเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่27ค่ะ โอเคนะคะมาจากตัวอย่างหน้าที่27นะคะโจทย์บอกว่า เลขโดดที่ขีดเส้นใต้จำนวนใดมีค่าน้อยที่สุดใช่ไหม แต่ละตัวเนี่ยจะมีเขียนจำนว มาให้แล้วก็มีการขีดมาให้อย่างข้อ1นะคะจำนวนแรก 23.2 23.4 ขีดเลขโดดเลข2ที่หลัก10คำถาม2ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่
20
มีค่าเท่าไหร่คะ
20
แนะนำให้เด็กเขียนค่าของเลขโดดตัวนี้ลงไปด้านบนเลยค่ะมีค่า20ค่ะ ต่อมา 134.27 2 ตัวนี้อยู่หลักส่วน10 2 ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่คะ
20
20เหรอคะ
0.2
มีค่า
0.2
0.2 ค่ะอ่านไหม ต่อมา 15.022 2 ขีดตำแหน่งที่3 2 ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่คะ
0.002
โอเคและ 220.002 2 ตัวนี้อยู่หลักร้อย2 ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่คะ
2
200เขาถามว่า ในบรรดาทั้งหมด 20 0.2 0.002 แล้วก็ 200 สีเหลืองด้านบนอันไหนมีค่ามากที่สุดคะ
200 200
โทษทีค่ะน้อยที่สุดใช่ไหมน้อยที่สุดอันนี้มากสุดอันไหนน้อยสุดคะ
0.002
0.002 ฉะนั้นเลขโดดที่ขีดเส้นใต้จำนวนใด 0.002 มาจากจำนวนนี้ใช่ไหม
ได้
เราจึงคำตอบว่านี่คือเลขโดด2ที่มีค่าน้อยที่สุดจึงเอา 15.022 เป็นคำตอบของข้อนี้ ผ่านไหม ผ่านไหมงั้นอันดับแรกแนะนำให้เด็กๆหาค่าเลขโดดของเขาเขียนด้านบนรอไว้ก่อนเนาะแล้วค่อยเอาค่าเลขโดดเหล่านั้นมาทำอะไรกัน อยากรู้น้อยที่สุดก็นำมาเปรียบเทียบกันนะคะแล้วค่อยเอาคำตอบนั้นว่าเลขโดดตัวนี้ค่าของเขาที่ขีดไว้เอาจากจำนวนไหนในโจทย์ลองมาเขียนข้างล่างพอเข้าใจไหม
เปรียบเทียบ
ส่วนด้านล่างขออนุญาตนะคะเมื่อกี้หาค่าน้อยที่สุดใช่ไหมคะอันนี้หน้าที่27เนาะ ส่วนข้อที่2ให้ทำอะไรเอ่ย
มากที่สุดมากที่สุด
ก็หลักการเดิมขีดเอาไว้แล้วเขียนค่าเลขโดดข้างบนเอาไว้ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยมาไล่ดูพอได้ไหม
ได้
พอได้ส่วนด้านล่างเขาบอกว่าเขียนในรูปทศนิยม2 10กับ6หน่วยเดาซิคืออะไร
26 26
26แล้วก็อะไรคะ3ส่วน10 3ส่วน10คือ
3
0.3 กับ5ส่วนร้อย5ส่วนร้อยเท่าไหร่อ่ะ
0.0
0.05 แล้วก็2ส่วนพันเท่าไหร่คะ
0.002
0.002 ถ้านำมารวมกันจะเป็นจำนวนอะไร ใช้หลักการเดียวกับข้อเมื่อกี้ได้ไหม เอามาทำอะไรกันคะ
บวก
บวกกันก็จะมาเป็น1จำนวนขึ้นมานะคะ ลองทำงั้นเด็กๆสามารถทำหน้าที่27ได้ นะคะแล้วก็สามารถทำหน้า28ได้ลองเปิดหน้า28ค่ะ หน้า28นะคะ ก็ ให้เขียนเนาะเป็นรูปของการกระจายมาแล้วใช่ไหมคะ ตัวเลขมาแล้วก็นำค่าเลขโดดมากระจายนะคะ แต่จะมีการเขียนรูปแบบของเศษส่วนนั่นเองเนาะ ส่วนด้านล่าง เขียนในรูปของการกระจาย ข้อที่1อะไรเอ่ย 65.302 ไหนลองบอกมาที่ 65.302 เกิดจากอะไรบอกกันบ้าง
60 บวก 5
60 บวก บวก 0 จุด
3
บวก 0.002 หลักส่วนร้อยตำแหน่งที่2เป็นเลข0ต้องใส่ไหม ต้องใส่บวกได้ไหม ไม่ต้อง อ่ะโอเค ลองทำมา2หน้า27กับ28นะคะ